ส่วนมากคนเป็นเป็นทุกข์เรื่อง
ครับ
หนี้สิน
ใช่ครับ
อยากจะ ปลดหนี้
อืมใช่ครับ
และ หาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
เพื่อจะปลดหนี้
มันนึกถึงคำพูดหลวงพ่อที่พูดกับผม
ว่า
ท่านบอกว่าท่านอ่ะอธิษฐานจิตปลุกเสกได้นะทำให้
อืม อืม
แต่ขออะไรอย่างนะใช้ ฉันไม่ใช่เกจิอาจารย์นะ
โอ้โหดูสิท่าน
ฉันเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเท่านั้น
อือ
สวัสดีครับอยู่กับผมแปงสุดซอยครับวันนี้นะครับโซเชียลวนารามนำท่านไปเที่ยววัดผ่านหน้าจอครับวันนี้อยู่ที่วัดน้ำตกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้มีพิธีใหญ่เลยที่วัดน้ำตกนะครับจะเป็นพิธีอะไรนั้นเดี๋ยวให้พี่ใจแอนพาไปดูแต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่โต๊ะกันก่อนครับเดี๋ยวให้พี่ใจแอนพาไปนะครับ
อ้าวมาเจอกับใช้สายหนึ่งอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มีพิธีอะไร
วันนี้นะครับก็พาพี่เจแอน
ครับ
มาเที่ยววัดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะวันนี้มายังที่วัดน้ำตกอยู่ไซโยกครับกาญจนบุรี
ครับ อืม ครับผม
วันนี้มีพิธีเททองหล่อหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่เท่าคนจริง
โอ้โห
นะฮะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของวัดครับพี่เจแอน
ครับผม
ที่เทหล่อหลวงปู่โต๊ะที่เป็นเนื้อโลหะ
อือฮึ
ซึ่งปกติอะทางวัดเนี่ยจะมีแค่รูปเหมือนปั้นที่เป็นปูนปั้น
ครับผม
แล้วก็เป็นเรซินแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
จะไม่มีรูปที่เป็นโลหะเลยแล้วก็เป็นงานพิธีพุทธาภิเษก
อ่า
พระปิดตาปลดหนี้หลังยันตี
โอ้เนี่ยเหรอที่เห็นเนี่ยเหรอครับอืม
ใช่ครับแล้วก็มีพระนาคปกรุ่นแรกด้วย
อ่าแล้วเรื่องพุทธาภิเษกเกจิที่นั่งปรกวันนี้
ครับผม
มีใครบ้าง
โอ้เป็นเขาเรียกว่าพระเถระคณาจารย์
ครับ
ที่เรียกว่าแห่งยุคเลยก็ว่าได้แต่ในเรื่องของอ่าชื่อเสียงท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ชื่อเสียงดังระดับประเทศ
อือฮึ ครับ
แต่ว่าเป็นคนในพื้นที่ที่นับถือและศรัทธามากๆแต่ละท่านนะฮะไม่ธรรมดาเลยครับพี่แจน
อืม อ่า องค์แรกเลยดีกว่ารูปแรกเลยดีกว่า
รูปแรกหนีไปไม่พ้นเลยฮะหลวงพ่อแอ่ม
สาธุ
วัดน้ำตกเป็นประธานในพิธีและเป็นเจ้าวาดวัดน้ำตกเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะแล้วก็มีหลวงพ่อตั้งวัดธรรมเดือหลวงพ่อตั้งเนี่ยไม่ธรรมดา
เจ้าวาด ครับ ครับ ยังไงฮะ
อายุเก้าสิบปีปัจจุบันนะฮะแต่ว่าตอนที่
ว้าว
มาอยู่ก่อนที่มาอยู่วงการเนี่ยท่านอยู่ใต้ทานเป็นคนใต้
ครั่บ ครับ
แต่ว่ามีความมุ่งมั่นในการเดินธุดงค์เรื่อยๆพระสมัยก่อนจะชอบเดินธุดงค์
ทุดงจากใต้มา
ธุดงค์จากใต้ครับ
เออฮือ
เราลองจินตนาการว่ามันไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้
ถูกต้อง
ป่าเอ่ยสัตว์ร้ายคนเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากแต่ท่านมีความมุ่งมั่นในการเดินธุดงค์เพื่อเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นการที่มันเป็นการย้ำเตือนกับตัวเองว่า
ภูเขา อ่า
ทุกอย่างมันไม่เที่ยงเดินเข้าไปเดินไปธุดงค์เดินเดินเดินเข้าไปปุ๊บจนมาเจอที่นี่จนมาเจอเมืองกาญ
วัดอะไร
วัดถ้ำมะเดื่อครับ
วัดธรรมเดือ
เมืองกาญครับผมแล้วก็
อ่ารูปที่สาม
หลวงพ่อสนองชาติครับอยู่ที่เมืองกาญเราเนี่ยแหละครับผมแล้วก็มี
ครับ
หลวงพ่อดำวัดถ้ำสิงโตทองอีกหนึ่งวัดของหลวงปู่โต๊ะ
อ๋อหลวงพ่อดำ
อยู่ที่ลาดลี หลวงพ่อดำวัดถ้ำสิงโตทอง
วัด สิงโตทอง
อยู่ลาดลี
ครับ
นะเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ตามด้วย หลวงพ่อต๋องวัดพุทธเคียนนี่อยู่ไซโยกเลยขึ้นอีกอยู่บางการ
โอ้โห
หลวงพ่อต๋องนะครับผมมารู้จักท่านได้น่าจะร่วม แปดปีแล้ว
อืมอืม
ท่านเป็นพระเกจิมากไปด้วยความพัฒนา ท่านมาอยู่เป็นเจ้าวาดวัดพุทธเคียนใหม่ๆนะยังไม่ค่อยเจริญถึงทุกวันนี้ท่านพัฒนาพัฒนาเรื่อยๆแล้วก็ชอบเรียนวิชาคาถาอาคม
อืม ครับ ครับ อืม
ถือเป็นพระหนุ่มที่ไฟแรงมาก ครับอยู่วัดพุทธเคียนก็มาได้ครับผมแล้วก็หลวงพ่อนัทครับหลวงพ่อนัทเป็นเจ้าคณะอำเภอไซโยก
ครับผม
หลวงพ่อนัทเนี่ยจะดูแลสองวัดด้วยความเป็นเจ้าคณะอำเภอไซโยกก็จะมีดูแลของวัดน้ำตกด้วยเป็นรองเจ้าวาดวัดน้ำตก
ครับ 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 อืม
แล้วก็เป็นเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดของวัดใต้หรือวัดชัยชุมพล
อืมอืม
วัดใต้อาจจะคุ้นๆสำหรับเซียนพระ
ครับ
หลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้ครับ
อ๋อรู้จัก
เกจิดังระดับประเทศเลยครับผมท่านก็ดำรงตำแหน่ง
ครับผม อ๋อ
ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอไซโยกก็จะดูแลสองวัดครับผมแล้วก็องค์สุดท้ายหลวงพ่อประเสริฐวัดทุ่งลาดย่าครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิที่เรียกว่าสืบสายวิทยาคมสายเมืองกาญเลย
อืม อืม
เจ็ดท่าน
โอ้โหเจ็ดรูปนะฮะ
นะฮะไม่ธรรมดาใช่ครับ
เกจิที่อยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่ครับ
บางท่านไม่รู้จักแต่เรารู้จักจากเสียใช้สายหนึ่งแล้วเนี่ยฟังดูแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับวัดน้ำตกคือหลายคนจะไม่ไม่ค่อยรู้จักครับพี่แจน
ใช่ใช่ใช่
หลายคนถ้าเราพูดถึงใน เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะใช่ไหมเราจะรู้จักวัดประดู่ฉิมพี
ครับผม ถูกต้อง
วัดถ้ำสิงโตทองนะน้อยคนจริงๆจะรู้จักวัดน้ำตก
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคนพื้นที่ในละแวกตรงนี้ในเมืองกาญเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ส่วนใหญ่จะรู้ครับ
อืม
ว่าวัดน้ำตกเนี่ยคือมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะยังไงบ้าง
อ่า
เวลาหลวงปู่โต๊ะท่านจะเดินทางมายังเมืองกาญไปยังสังขะไปทองผาภูมิ
ครับ อ๋อ
เดินทางไปทางไปทำธุระไปทำกิจอันใดเนี่ย
ครับ
จะมาพักเหนื่อยที่วัดน้ำตกทุกๆครั้งมาพักที่อุโบสถเก่าวัดน้ำตก
อือฮึ อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยที่เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยก็ได้
ยังไงฮะ
เกี่ยวกับวัดน้ำตกว่าเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะยังไง หลวงปู่โต๊ะท่านมีศักดิ์เป็นอาจารย์และเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อแอ่มซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเป็นเจ้าวาด
ท่านบวชให้เหรอ
ท่านบวชให้ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตั้งแต่ สองพั ห้าร้อยสี่ หลวงปู่แอมนะครับหรือว่าหลวงพ่อแอมเนี่ยก็ท่านเป็นคนที่สุขุม
อือฮึ
เงียบไม่ค่อยพูด
ครับ
ผมเคยถามหลวงพ่อหลายครั้งว่าหลวงพ่อคือ
อือฮึ
ผมก็เคยเจอพระมาเยอะนะพี่แจน
ครับครับ
แล้วก็จะมีพระที่แบบคุยสนุกสนานสอนธรรมสอนธรรมะสอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสนุกสนานแต่พอมาเจอพ่อแอมเนี่ยเป็นพระที่สุขุมเงียบมีครั้งหนึ่งผมเคยถาม
ครับ ครับ อืม ว่า
หลวงพ่อครับถามจากใจนะหลวงพ่อไม่ได้ปามาสหลวงพ่อนะ
อ่าอ่า
ทำไมหลวงพ่อเป็นคนไม่ชอบพูดหรอเป็นคนพูดน้อยหรอ
อืม อืม
มันมันเป็นเพราะอะไรครับหลวงพ่อ
อ่าอ่า
ยกมือไหว้ถามท่าน
แล้วท่านตอบไหม
ตอบครับ
ว่า
ใช้ หลวงปู่เคยสอนไว้หลวงปู่นี่คือหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
หลวงปู่เคยสอนหลวงพ่อไว้
อือฮึ
พูดเท่าที่จำเป็น พูดเท่าที่มันสำคัญ ถ้าไม่สำคัญจริงๆก็ไม่ต้องพูด
โอ้โหพระสุปฏิปันโนเลยนะครับเนี่ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยฮะ
ครับผม
แล้วก็ หลวงพ่อแอมเนี่ย เป็นเจ้าวาดปีนี้อายุแปดสิบสามปี
เหรอ
หกสิบสองพรรษา บวชตั้งแต่เป็นสามเณร
โอ้โหสาธุ
เป็นพระ เขาเรียกว่าไงเป็นพระที่ชอบในการเรียนการสอนมาก
ครับ
ได้ปริญญาธรรมนะฮะเป็นมหาตั้งแต่เป็นสามเณร
นั่น
ใช่ครับแล้วก็ตอนที่เป็นสามเณรที่ก่อนจะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์
ครับ
หลวงปู่โต๊ะอ่ะท่านเรียกหลวงพ่อแอมเนี่ยไม่ได้เรียกว่าพระแอม
อ่าฮะ
เรียกว่ามหาแอมเพราะว่าได้มหาเป็นตั้งแต่สามเณรแล้ว
โอ้โห
เป็นพระที่ชอบเรียนฮะ
แล้วใช้มารู้จักหลวงพ่อแอมได้ไงครับ
ผมอ่ะได้มารู้จักหลวงพ่อแอมเนี่ยประมาณสัก ปีหกศูนย์
โอ้โหนี่ก็เจ็ดปีแล้วเนี่ย
ใจครับประมาณเจ็ดปีฮะเจ็ดปีแปดปีประมาณนี้คือต้องเท้าเท้าความเลยว่า
อ่าอ่ายังไง ได้เลย
ผมมาเป็นคนฝั่งธนพี่แจน
ครับ
แล้วก็ฝั่งธนเนี่ยเราถ้าพูดถึงเกจิอาจารย์เนี่ยก็มีไม่กี่ไม่กี่ท่านแหละฮะถ้าเป็นเกจิอาจารย์ที่แบบเรารู้จักกันทั่วสากลเลยนะมีหลวงพ่อสดวัดน้ำ
ครับ อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยหลักๆแค่นี้เลยเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วก็ผมเป็นคนที่ว่าชอบเสาะหาเกจิเพราะว่าผมเกิดมาเนี่ยหลายๆเกจิเนี่ยท่านท่านละสังขารไปแล้ว
นี่ ครับ อืม อืมอืม
เราไม่ทันกราบท่านเลย
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่แบบอุ้ย ที่วัดนี้จังหวัดนี้มีลูกศิษย์ที่เขาสืบทอดของเกจิที่เราไม่ทันไหม
อื
ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะไปหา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 เสร็จจนได้มาเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
มโอ้โห ครับ
ท่านแนะนำว่าใช้เจอลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะ
เอ่ยท่านได้ไหมชื่อ
ก็เป็นอาอาจารย์ออส
อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจารย์ออสรู้จักกับผมเล่นเล่นพระแล้วเจอกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันก็มาแนะนำ
ครับ
ว่าเฮ้ยใช้ มีพระอยู่รูปหนึ่งนะ
อือฮึ
อ่าอยู่ที่เมืองกาญ
ครับ
ตอนนั้นน่ะไม่เชื่อพี่แจนใครก็พูดได้พี่เป็นลูกศิษย์เกจิดังอ่ะ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ถูกว่าเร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 าคิดถึงความความเป็นจริงก่อนพี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทิมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสดเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะใครๆก็พูดได้
ถูกต้อง
เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง
อ่าต้องศึกษาแล้ว
ขึ้นมาเลย
ครับ
ทำทำ Google พี่ผมบอกให้เลยนะตอนที่ปีหกศูนย์หกหนึ่งนะเข้า Google เนี่ยยังไม่ค่อยมีวัดหลวงพ่อเลย เพราะว่าท่านเป็นพระที่เก็บตัวไม่ได้เก็บตัวท่านเป็นพระที่ไม่แสดงตัวว่าเป็นเกจิอาจารย์
เหรอ
เออขอเล่านิดนึงว่า พอพูดตรงเนี้ย มันนึกถึงคำพูดหลวงพ่อที่พูดกับผม
ว่า
ท่านบอกว่าท่านน่ะอธิษฐานจิตปลุกเสกได้นะทำให้แต่ขออะไรอย่างนะใช้
อืม อืม
ฉันไม่ใช่เกจิอาจารย์นะ
โอ้โหดูที่ท่าน
ฉันเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเท่านั้น
อืม
อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าวาจาสิทธิ์ละกันเป็นคำที่หลวงพ่อพูดกับผม
ครับ ครับ
โอ้มันเป็นคำที่ธรรมดานะพี่แต่มันยิ่งใหญ่มากเลยว่าฉันไม่ใช่เกเกจิอาจารย์นะ
เนี่ยเลยผมชอบ
แต่ฉันเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะ
ชอบที่ท่านถ่อมตัว
และเป็นอย่างนี้จริงๆ
เอาเรามาพูดถึงเรื่องพระที่ใช้กำลังจะจัดสร้างรุ่นนี้
ครับพี่
คืออะไร
คือพระรุ่นนี้เขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้ครับพี่แจนพระปิดตาปลดหนี้เนี่ย
อืม ครับ
คือเรียกว่าตามรอยแบบฉบับของหลวงปู่โต๊ะ ของวัดวัดประดู่ฉิมพีเลย
อืม ครับ
ซึ่งหลวงพ่อแอมเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่อยู่แล้ว
โอ้
แล้วก็ด้วย ด้วยเป็นรุ่นน่ะที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่นิยม
ครับ
และเป็นรุ่นที่มีนามมงคล
อือฮึ
นามว่าปลดหนี้
อือฮึ
เผื่อที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยหลังจากเนี้ย จะได้ปลดหนี้จากหนักเป็นเบาบ้าง
อ่าแล้วยุคนี้ด้วย
ใช่เศรษฐกิจต่างๆอะไรเงี้ยอะไรที่มันฝืดไม่ว่าจะเป็นชะตาชีวิตหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
การเงินไม่มั่นคง
ครับ
พระรุ่นนี้อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ได้
ครับผม
ครับผมก็เลยมีการจัดสร้างพระรุ่นนี้มา
ครับ
แล้วก็วาระในการจัดสร้างเนี่ยเป็นวาระที่สำคัญจริงๆครับ เป็นวาระที่เรียกว่าเททองหล่อหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่
อือฮึ
นะแล้วก็มีการจัดสร้างพระปิตาปลดหนี้หลังยันตีแล้วก็พระนาคปกไปมาขามรุ่นแรก
อือฮึ ครับ
ขึ้นมานะครับผมมวลสารเนี่ย
ครับ
คือผมอาจจะไม่ได้เน้นที่ มวลสารต่างๆมากผมจะเน้นที่ มวลสารที่เหมือนแบบโบราณเขาทำกัน
ครับ
ถ้าคิดถึงมวลสารที่เป็นมงคลที่สุดพี่ในการทำพระผง
อืม อืม
หนีไม่พ้นครับ
ครับ
เกศาครูบาอาจารย์
โอ้โหแน่นอน
เส้นเกศา
อันนี้สูงสุดแล้ว
ครับ
และพุทธคุณแค่นั้นเอง
เส้นเกศาของเกจิอาจารย์นะเป็นที่หวงแหนของทุกที่
ใช่
แล้วผมถามคำหนึ่งเลยพี่ เราจะเจอเกศาหลวงปู่โต๊ะ จริงๆได้ไหม
โอ้โหยาก ยากมาก
<laughs> มีโอกาสแต่ว่า มันมีโอกาสน้อยน้อยถึงน้อยมาก
ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วก็เราเราต้องได้รับความเขาเรียกนะได้รับจากกูรูตัวจริงได้รับจากที่มาที่เป็นแหล่งจริงๆ
อือฮึ ครับ
เราถึงจะมั่นใจแต่ว่าถึงแม้ว่าเจอเขาก็ไม่สามารถที่จะมอบให้เราได้เพราะว่าเป็นที่หวงแหนแด่ลูกศิษย์ลูกหา
อืม
หลวงพ่อแอมครับท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะ
ใช่
หลวงพ่อแอมมอบ เกศาของท่านมา
พูดแล้วขนลุก
แล้วปรงนะในการปรงเกศาที่มาใช้ในวัตถุมงคลเนี่ยจะปรงในเขาเรียกนะก่อนวันพระใหญ่ จะไม่ได้แบบวันทั่วไปวันพระทั่วไปรอวันที่เป็นวันสำคัญแล้วปลงเก็บไว้
อืม
เพราะว่าในเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลของที่เนี่ย ปีหนึ่งสร้างแค่สองรุ่นสามรุ่นแค่นั้น
ที่วัดเราเนี่ยนะ
ที่วัดน้ำตกเนี่ย
ครับ
เพราะว่าท่านบอกว่าเราไม่อยากให้ทุกคนลูกศิษย์ลูกหายึดติดในวัตถุมงคล
อืม
เราอยากให้ยึดติดในคติธรรมที่เราสอนมากกว่า
โอ้โห เยี่ยมเลยอ่ะโอ้โหสาธุ
นะฮะ ก็จะมี เกศา
ครับ
มีจีวรหลวงพ่อแอม
โอ
จี้วรเนี่ยเอาจริงๆนะพี่เจแอนถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเกศาอาจจะหวงมากกว่าจีวร
อ่าฮะ
แต่สำหรับหลวงพ่อแอมวัดน้ำตกนะจีวรเนี่ยท่านจะหวงมากกว่าเกศา
เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่
ครับ
ท่านบอกว่าจีวรเนี่ยที่ท่านสละให้เนี่ย เป็นจีวรที่ท่านพินทุแบบเดียวกับที่ท่านเห็นหลวงปู่โต๊ะท่านพินทุในอดีต
ครูบาอาจารย์พิทุยังไงท่านก็ทำเรียนแบบตรงนั้น
ใช่
เขาเรียนวิชามาเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถือว่าเป็นเป็นมงคลมากแล้วก็จะมีผงธูปของวัดน้ำตก
ครับ
ผงธูปของสถานที่มงคลต่างๆแล้วก็เป็นผงที่หลวงพ่อท่านลบผม
ครับ
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราเคยได้ยินเกี่ยวกับการทำมวลสารของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีตอนที่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ ครับ ครับ
มันจะมีหลายๆรุ่นครับที่ท่านน่ะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ไปนั่งหามวลสารซื้อมวลสารพระแล้วมาตำพีเหมือนสมัยนี้
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ท่านจะใช้ในการลบผงลบผงคือใช้กระดานชนวน
ถูกต้อง
แล้วใช้ชอล์กหรือใช้ดินสอพองในการเขียนยัน
ครับเขียนยัน
แล้วก็ลบปื๊บลงมา
ปึ๊บ แล้วก็เอาผงมา
หลวงพ่อแอมทำอย่างนั้นครับสำหรับพระรุ่นนี้
โอ้สาธุ
ครับพี่
โอ้โห
แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างเลยครับพี่เจแอนที่ท่านบอกว่ามันทำมาแล้ววัตถุมงคลเนี่ยถ้าทำมาแล้ววาระดีวาระมงคลเนี่ย
ครับ
ทำให้มันบริสุทธิ์ทำให้มันดีที่สุด
โอ
เพราะว่าคนเอาไปใช้เนี่ยไม่ได้ใช้แค่
้
วันสองวันนะ
ถูกต้อง
วัตถุมงคลอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังสร้างขึ้นมาแล้วมันอยู่ตลอดชีวิต
ถูกต้อง
เราตายไปแล้ววัตถุมงคลก็ยังอยู่
ถูกต้องครับใช้
นะ ครับ
แล้วมีเนื้ออะไรบ้างครับ
หลายเนื้อพี่มีอันนี้ผงเกสรอันนี้นิยมเลยของหลวงปู่โตจะสายปู่โตจะรู้เลยว่าถ้าเล่นพระปิดตาเนื้อผงนะต้องเป็นผงเกสร
เช่น โอ้
อันนี้เป็นผงธูป
อืม ครับ
อันนี้เป็นเนื้อใบลานอันนี้เป็นเนื้อนิยมสามเนื้อนิยมเลยของสายปู่โต
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเหล็กน้ำพีเหล็กน้ำพีเนี่ย สายถ่ายปู่โตจริงๆอาจจะไม่มีแต่ว่าผมทำขึ้นมาใหม่เพื่อที่ว่ามันเป็นเนื้อที่เป็นมงคล
อือฮึ แล้วไปได้มาอย่างไงเหล็กน้ำพีนี่ต้องได้มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์
ถ้าพูดถึงน้ำเหล็กน้ำพีหรือว่าแร่น้ำพีนะพี่แจน
ครับครับ
แหล่งใหญ่ในประเทศไทยที่สุดแล้วคือจังหวัดอุตรดิตถ์
ใช่อืม
เนื้อเหล็กน้ำพีเนี่ยเขาจะใช้ในการล้างอาถรรพ์
อ๋อ
ก็เลยทำขึ้นมาบางที
ครับ
บางคนโดนลมพัดลมเพลก็ไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่งั้นเขาไม่ใช้
ก็ใช้อันนี้ไปถอนเอา
อะไรนะดาบเหล็กน้ำพีอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ ก็เหล็กน้ำพีเนี่ยที่เป็นส่วนผสมในการทำพระเนื้อเหล็กน้ำพีเนี่ย
ครับ
ก็มาจากบ่อใหญ่ของอุตรดิตถ์นี่แหละ
โอ้
ใช่นี่ฮะ
พอมีที่เดียว
ใช่แล้วก็นี่เป็นเนื้อใบลานปิดทองนะฮะ
สวยองค์นี้สวยมาก
ใช่อันนี้ปิดทองเหมือนเหมือนเนื้อทองคำเลยนะฮะแล้วก็เป็นใบลานปิดทองเฉพาะองค์
ครับ ครับ
อันนี้เป็นกายศาสตร์
ครับ
นะอันนี้แล้วก็เป็นเนื้อผงคุกลัก
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่เนื้อผงคุกลัก
ครับ
ว่านร้อยแปดอันนี้สุดยอดพุทธคุณเลย
อ่า ครับ
นะอันนี้เป็นเนื้อผงเกสรแล้วด้านหน้าเป็นชันหมาก
อื
นะอันนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเป็นสีชมพู
ม ครับ ครับ
อันนี้เป็นเนื้อจินดามณี
อือฮึ
นะอันนี้เป็นชันหมาก
อือฮึ
ผงพุทธคุณ
อือฮึ
เขียวก้านมะลินะครับแล้วก็นี้ใบลานเหมือนกัน
ครับ โอ้โหแล้วยันข้างหลังนี่แหละครับยันอะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกว่านี่พี่
ครับ
ยันตีนิสิงเหถ้าเราพูดในเรื่องของพุทธคุณเนี่ย
ครับ
ผมว่าหลายคนอ่ะเป็นที่ประจักษ์เลยในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยร้อยแปดประการ
อื
เธอจะพูดภาษาบ้านๆเลยพุทธคุณครอบจักรวาลเอาแค่ยันอย่างเดียวนะเอาแค่อักขระและยันอย่างเดียวไม่ต้องรวมในพระอื่นๆเลย
ม ครับ ครับ ครับ
อักขระยันของตีสิงเหเนี่ยเรียกว่าครบสูตรเกจิท่านใดถ้าเป็นยิ่งเป็นเกจิที่เป็นความบริสุทธิ์ไปเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์จริงๆสำเร็จวิชาใดวิชาหนึ่งของครูบาอาจารย์จริงๆแล้วใช้ยันเนี้ยได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยโอ้โหลูกศิษย์ลูกหาครับเอาไปใช้ครับ
อืม
ค้าขายเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันมหาอำนาจมันจบอยู่ที่ยันเดียวครับ
โอ
ตีนิสิง้เห
ใช้ไฟหนึ่งทำอะไรออกมาก็แล้วแต่แต่รุ่นนี้ ผมว่าเปิดจองแบบฟ้าผ่าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
รวดเร็วและทันใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับนะผมก็เลยตั้งปณิธานว่าถ้าเกิดผมจะสร้างวัตถุมงคลเนี่ย
อืม
ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะสร้างให้เร็วที่สุดและเปิดจองและรับพระให้เร็วที่สุด
อืม
อย่างพระปิดตาปลดหนี้ครับรุ่นนี้เลยนะฮะเนี่ย
ครับ
พระปิดตาปลดหนี้รุ่นเนี้ย
ครับ
ผมก็ใช้เวลานะในการเปิดจอง และรับพระเนี่ย ภายในเจ็ดวันพี่
ฮะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเท่านั้น
เจ็ดวันครับสมมุติว่าผมเปิดจองอ่าอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
วันนี้รับพระครับพี่
ทำไมไวจัง
ครับทุกอย่างมันถูกเตรียมการหมดแล้วครับพี่เพื่อที่ให้ผู้ร่วมบุญผู้ที่ศรัทธาในการเช่าบูชาเนี่ยไม่ต้องรอนานครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย ดีมาก
ครับไม่ต้องรอนานเลยแล้วก็ได้วัตถุมงคลกลับไปห้อยบูชาได้อย่างเร็วที่สุดเลย
ครับ เอาไปใช้ได้เลยขึ้นคอได้เลยนะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเนี่ยถามนิดนึงจุดประสงค์
ครับผมจุดประสงค์เนี่ยในการทำวัตถุมงคลแทบทุกรุ่นเลยของวัดน้ำตกนะครับคือพัฒนาบูรณะเสนาสนะภายในวัดน้ำตกทั้งหมดเลย
ที่ขาดเหลือ
ใช่ครับแล้วก็รุ่นนี้คือพิเศษหน่อยก็คือว่าวัตถุประสงค์หลักๆเลยคือการร่วมทำบุญหล่อหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่
อื ม โอ้นี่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 สำคัญเลยนะครับ
เพราะว่า ผมอยากคือ ผมจะคิดเสมอพี่ เงินเนี่ยที่เป็นจตุปัจจัยในการที่จะร่วมหล่อทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างหล่อหลวงปู่โต๊ะก็เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เงินผมคนเดียวพี่ มันเป็นเงินทุกคน
อ
สมมุติว่าพี่ใจืแอนร่วมบุญสมมุติว่าพี่คนนั้นใน
ม ครับ
A ใน B ใน C แม้แต่สะพานบุญทีมงาน เอฟ ซี หรือว่าแม้ลูกศิษย์หลวงพ่อก็ตาม
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยคือเรามีสิทธิ์ที่จะร่วมบุญในการหล่อหลวงปู่โต๊ะเท่าบุญทุกคนได้บุญทุกคนพี่
อืม เท่ากับเราทำให้ครูบาอาจารย์ด้วย
ใช่ครับทำถวายครูบาอาจารย์
โอ้สุดยอดเลยนะครับนะพาผมไปหาหลวงปู่แอมหน่อยดิ
ได้ครับยินดีเลยพี่ยังไงก็ต้องไปพี่ไปไหนๆมาถึงที่แล้ว
ให้ ให้ลงกระหม่อมหน่อย
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดไป
โอ้ย หลวงปู่โต๊ะเป็นอุปัชฌาย์นี่ไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่ครับ
นะ ไปครับไปครับไปไป
วันนี้วันนี้มีเศษ
อืม
อธิษฐานจิตหลวงพ่อรุ่น ปลดหนี้
อ๋อ
ที่มีคนถามเยอะๆหลวงพ่อ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ตั้งแต่ปีทำครั้งแรกตอนยันนะ ปีหกหกห้าแล้วหลวงพ่อนะสองปีก่อน
อืม โอ้
อืม
แล้วก็หมดจากวัดไป
ครับ ครับ
คนก็ถามกันเยอะหลวงพ่อเราก็ไม่มีให้ใช่ไหมหลวงพ่อ
เออใช่ใช่
วัดก็ไม่มีให้จนมีตอนนี้มีทำรุ่นที่สองออกมาเป็นปิดตาปลดหนี้ยันตรี
เออ
อืม
โอ้โหเป็นไงบ้างหลวงพ่อลูกศิษย์ลูกหาน่าจะ happy ดีใจกัน
สวยมาก สวยมากเลยครับโอ้โห
ใครมาก็อยากจะถามหา
ใช่ไหมฮะ
อืม ใครใครมาก็ถามมาถามหาแต่ว่า รุ่นปลดนี้ยังมีไหม
มีไหม
โอ้ จะได้หมดหนี้หมดสินกัน
อืมได้ส่วนมากคนเป็นเป็นทุกข์เรื่อง
ครับ
หนี้สิน
ใช่ครับ
อยากจะ ปลดหนี้
อืมใช่ครับ
และ หาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
เพื่อจะปลดหนี้
เนื่องในวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาอยากให้หลวงพ่อช่วยอวยพรให้กับญาติโยมหน่อยครับ
อืมขอให้ญาติอยู่เย็นเป็นสุขทุกทุกท่าน
ครับ
อืมขอเจริญเจริญ ในหน้าที่การงาน คิดการสิ่งใดก็ขอความเจริญสถาน
สาธุ